สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนกันในหน่วยลอยกระทงนะคะ คุณครูมีรูปภาพกระทงนะคะลูกให้เด็กๆดู กระทงสามารถทำได้หลายอย่างเลยก็คือทำจากขนมปังทำจากต้นกล้วยและทำจากกรวยไอศครีมนะคะ การประดิษฐ์กระทงเนี่ยเด็กๆคิดว่ามีวัสดุอะไรบ้างอย่างเช่นถ้าเราใช้ต้นกล้วยประดิษฐ์นะคะลูก ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ มีอะไรเอ่ย ต้นกล้วย จากนั้นก็เป็นใบของใบตองใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี อะไรคะ เข็มหมุดเล็กๆใช่ไหมคะ มีดอกไม้ มีธูปมีเทียน แล้วก็มีตังเศษตังเหรียญนะคะ เอาไว้สำหรับใส่ในกระทง เมื่อเด็กๆดูวัสดุอุปกรณ์แล้ว หากเราใช้วัสดุที่ไม่ได้ทำจากธรรมชาติล่ะคะ ถ้าเราใช้วัสดุที่ ทำจาก อย่างเช่นโฟม เด็กๆคิดว่า จะส่งผลต่อแม่น้ำอย่างไรคะ จะทำให้แม่น้ำของเราเป็นยังไงเอ่ย ส่งผลก็คือมันไม่ย่อยสลาย มันก็จะเน่าเสียใช่ไหมคะทำให้แม่น้ำเนี่ยเกิดการเน่าเสีย สกปรกใช่ไหมคะลูก เกิดแหล่งเพาะเชื้อโรคต่างๆ เป็นขยะที่ทำให้ แม่น้ำเน่าเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ทำจากวัสดุจากธรรมชาติเท่านั้นนะคะ ที่สามารถย่อยสลายได้นะคะ จากนั้นเด็กๆก็เตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมาเลย ใบงานที่4ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททับภาพ การจัดลำดับขนาดให้ถูกต้อง อันดับแรกเขาบอกว่ากระทงขนาดใหญ่ ใช่ไหมคะ เขาเรียงลำดับให้ถูกต้องใช่ไหมคะ จากใหญ่ก็ต้องไป หาขนาดเล็ก ใหญ่แล้วมันก็จะเป็นเล็กแล้วมันก็เป็นกลางใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่ กระทงขนาดเล็ก เล็กแล้วต้องเป็นกลางแล้วก็ใหญ่นี่ก็ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ กระทงขนาดเล็ก ก็จะเป็นกลางเล็กใหญ่ ต่อไปเรามาดูนะคะ เขาให้กากบาททับการจัดลำดับขนาดให้ถูกต้อง กระทงขนาดใหญ่ ใหญ่กลางเล็ก กระทงขนาดเล็ก เล็ก กลางใหญ่ กระทงขนาดเล็ก เล็ก กลางใหญ่ ถ้ากระทงขนาดใหญ่ก็ต้องกากบาท ขนาดใหญ่ ต่อไปกระทงขนาดเล็ก ก็ต้องกากบาทขนาดเล็ก เอ้ย กระทงขนาดกลาง ขอโทษนะคะ ข้อนี้เป็นขนาดกลาง ไม่ใช่ขนาดเล็กเนาะ อันนี้ขนาดกลาง กลางต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ กลาง ต่อไปขนาดเล็ก เล็กสุด ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาล ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนสนุกกับตัวเลข 1 ถึง 10 ขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนกันในหน้าที่ 25 ค่ะ เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 25 เลยนะคะ เรียนรู้จำนวนและตัวเลข 6 ถึง 10 ฝึกอ่านและนับจำนวน 6 ถึง 10 นะคะลูก นี่คือเลข 6 นะคะ 7 8 9 และก็ 10 เมื่อเด็กๆรู้จักตัวเลขแล้วนะคะ เราจะมาฝึกนับจำนวนกัน ในเลข 6 เรามานับจำนวนก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 ต่อไปนะคะ เลข 7 มี 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ เลข 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปเลข 9 ค่ะ นับพร้อมกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และเลข 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อนับครบจำนวนแล้วนะคะ เด็กๆก็ลองไปฝึกนับกันเองเลย ลองเลยนะคะ ระหว่างเลข 6 ถึงเลข 10 ลองไปฝึกนับให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะได้เรียนในกิจกรรมศิลปะกันต่อเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับใบงานศิลปะของเราวันนี้นะคะ ชั้นเตรียมอนุบาลและชั้นอนุบาล1ให้เด็กๆเตรียมใบงานรูปภาพต้นไม้ขึ้นมาเลย เราจะระบายสีรูปภาพต้นไม้กันนะคะ อันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างแล้วเด็กๆลองทำตามเลย เด็กๆจะระบายสีแบบคุณครูหรือว่าตามจินตนาการของเด็กๆก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วก็ส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ